สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะ
เออโทรมาเลย
ชาวอ่า YouTube ทุกๆท่าน
ทำอะไรล่ะพวกกรุงเทพเขามากันโอ้โห
นะคะ ก็อ่าวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่
เที่ยวมาหาคิดถึงเขาบอก
วันเสาร์นะคะวันเสาร์ที่สิบ
เป็นหน่อไม้ไม่มาไม่รอหน่อไม้
ยี่สิบ นะคะ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องสุนิสาติดตามชมช่องสุนิสาชาแนลนะคะ เดี๋ยววันนี้ดิฉันจะมีบรรยากาศ นะคะ เล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นบรรยากาศอะไรนะคะพอดี ญาติๆมาจากทางกรุงเทพปริมณฑลกัน นะคะ เขาก็จะมาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวจะเป็นใครนะคะ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังรอต้อนรับนะคะสำหรับญาติๆนะคะ ที่จะมา ในวันนี้นะคะ เป็น เป็นลูกพี่ลูกน้องนะคะ เป็นลูกพี่ลูกน้องนะคะ ที่มา เดินทางมาจาก กรุงเทพนะคะ แล้วก็
แรกก็เป็นโรคกระเพาะ
นี่
ปวดท้อง
นะคะ อ่ะ ก็ตอนนี้เสียงที่ได้ยินก็คือเสียงของคุณแม่กำลังคุยโทรศัพท์อยู่เนาะ นะคะ ถ้าหากว่ามีเสียงอะไรขออภัยด้วยนะนะคะ ก็
เช็คมาสองสามวัน
โอเคนะคะ เดี๋ยว
ดู
เราไป ฟังกันนะคะว่า จะเป็นอย่างไรนะคะ อ่ะค่ะพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ นะคะ ก็อ่ะเดี๋ยวอ่ารอก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ รอทยอยอ่า ยากๆมานะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ฟังแบบ ยาวๆไปเลยไม่มีการตัดต่อนะคะ ถ้าหากว่ามีเสียงอะไรหรือว่าคำพูดใดนะคะ ที่ฟังแล้วไม่สุภาพนะคะ ก็ ขออภัยนะคะ เพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะคะ
มาโหย แวะไปนู่นมั้งบันจุกแล้ว
ตอนนี้มาแล้วนะคะ มาแล้ว
อาจุสวัสดีนะใจอ่ะ
สวัสดีค่ะ
อาใจ มานะไม่มาดี เฮ้ยจะใส่ใส่เดียวเหรอ
พี่ไซ
โอเค
พี่ไซสบายดีเนาะ
สบายดีฝั่งนี้ลายก็ไม่นั่นลายเลยไม่ไม่มีเลยลายเลยไม่มี
อ๋อ ไม่ได้ทักไปหาขอโทษที
มีแต่ท้องลาย
เอ๊ะ
เฮ้ยมีผักบุ้งอีกแล้ว มาครบกันเนี่ย
เมื่อเรื่องมันแบ่ง
ไข่ไข่ไข่จะแบ่งไข่กัน
เหี้ยแบ่งให้
เขา
ตัวเหี้ยนะบอกมันมา
ไข่ ปลาไหล เขาไปแล้ว
แล้วมันตอแหล
มามาครบทีมเลยนะมาครบทีมเลย
คนมันตอแหลมันได้ทั้งนั้นแหละ ยี่หนาบอก
ค่ะ
อ่าแล้วก็เอาเอาไข่
นอนไปนอนมึงอ่ะไปสายนอนไปก่อน
อ้อมขยะไหนเนี่ยขยะ
นู่น
ขยะตรงไหนมีขยะไหม
มานี่
มีจ้า อยู่กระป๋องโน้นกระป๋องข้างนอก
มีแม่ตัวเดียวนะประตูทอดแล้ว
เฮ้ยเขาเขามี
สวัสดีค่ะ
มีเอาไหม
ใจสวัสดีค่ะ รับไหว้ก่อน
<laughs>
เฮ้ยแล้วนี่ใครเนี่ยไม่หวัดดีเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องให้บอกเลยเหรอ
ฮะ
ใคร
พี่รุนเหรอ
ใช่เหรอ
ใช่
ถ่ายไหม
ใช่เปล่า
ถ่ายไหม
พี่รอ เอ๊ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ คนเนี้ยพี่รุนแน่
เฮ้ยยายจิตอ่ะไม่ได้มานี่เหรอ
ทำขนม
ใครว่ายายจิตมานี่เหรอ
บ้านเขาไม่เห็นมีใครอยู่
ใครไม่มีกระทอดนกไปเยี่ยว
ไปเกอร์ดิ
ทอดขนม ไฟมาช่วยมาแผลบ ข้าวอ่ะ มีมั่งนิดๆหน่อยๆมันไม่ค่อย
จุดเห็นเดินไปไหนมา
ให้ไปดูว่าวัดหน่อยไปช่วยเขา
ยังเนี่ยยังไม่มีงานยังไม่มาส่ง
ไม่มาเลย ก็ไปดูมั่ง
อะไรอะง่วงง่วงเลย
เดินเหนื่อยไปด้วยสิอ้าว เหนื่อยก็เหนื่อย คนตายแล้วดูก็มั่งอีกที่ป่า
ยังไม่มาเลยไปดูไปดูอะไร
ไปดูก็ไม่มีคนเนี่ยประตูตัว
คน
ทอดมาตัว
ไม่พอหรอก
บ้านเขาอยู่ที่ไหนอ่ะ
พอแล้วจะซื้อมาทำไมอ่ะ คนเป็นร้อย
อ้วนเลย
พอดีข้ามวันพอดี
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ นั่งนั่งนอนนอน
อ้าว
บอกยายบอกยายไม่ได้มาหรอกคุยนะ
ใครเนี่ย
จะไม่มายายบ้านไรจะไม่มาพอดีก็ดึงกันมา มาสามสี่พี่น้องมากันหมดอ่ะ
นี่พี่ไซนี่พี่รอพี่รุน
แล้วใครอีกคนหนึ่งเออ ก็ครบแล้วไง
ครบเนี่ยครบ
เห็นปิดเงียบเลย
มาครบเนี่ยวันนี้น้องอ้วนมาครบทุกคนเลยอ่ะ
เดี๋ยวยายจิตอ่ะยายจิตเอาลงเลยป่ะ
มาแล้วลงแล้วอ่ะเดี๋ยวค่อยไอ้นี่
เดี๋ยวตาสิทธิ์
ทำไมล่ะรักคนเดียวเหรอ
ท้าย
รักทุกคนแหละ
เอาไข่ไข่แพงหนึ่งอ่าไข่แพงหนึ่ง
ยายใจ
ขอบคุณค่ะ
ใส่ถุง
ของใครเนี่ยยายใจ
ถุงลงมาเด็ดถุง
ใครจะรักมึงรักมาเขาล่ะรัก
ใส่ถุงไปเดี๋ยวเอาถาดมา
จ้า เดี๋ยวทอดปลาทูอีก
อ้าวเนี่ย
ไม่ได้ให้กินตัวเดียว
ชุดละชุด
ยายจิตถุงนึงยายใจถุงนึงไข่คนละแผง
แกแกเข้าไปเอาไป
ม่วงม่วง
อ่าแจกแจก
ใบทอดมะเขือ
นี่เอาไปเนี่ยไข่เนี่ย
เออ
ยกมาสิ
มะม่วงนะ
เออเดี๋ยวเขาก็ให้ยายใจไปจัดการ
ของยายจิต
น้ำตาล ไข่
ติดท้ายเดี๋ยวแอร์ออกหมด
มะม่วงใส่ถุงใส่ถุงบ้านแก
สบายดี
ล้านรักเขาแล้ว
สบายดี
ไม่ไหว นอนจนไม่อยาก
ดีแล้วไม่ทำอะไรมาดีแล้ว
เออแกสบายเห็นไหม หุงข้าว
หลาน
เขา
เลี้ยงหลาน
เขาไปทำงาน
อ้อม
หลานเล็กๆมีไหม
อ๋อ
ไม่อยากมีอยู่โรงเรียนคนเดียว
สมบูรณ์นะ
พี่รอคนไหนเนี่ยพี่รอเนี่ย
คนไหนล่ะ คนไหนจำได้
อ่าได้ยินเสียงแล้วไม่ยอมส่งเสียง
นานมาทีเนี่ยของในครัวนี่แหละมาฝาก
นะ
ดูไหมนี่ซื้อไปครึ่งหลัง
เออโอ้โห
พวกละสามสิบบาท
ซื้อยกลังมันก็ถูก
บ้านฝนก็สร้างแล้วก็มาแบ่ง
ต้องอย่างนั้นเลย
ทีก็แบ่งให้จ่ายไป
ก็ต้องอย่างนั้นแหละไปของพวกนี้มันของมันต้องกินทุกวัน
เออ
ไข่นี่ก็จะกินได้ทุกวัน
อืม
มีอะไรก็ไข่ทอดไข่เจียว
มอง
เอาไปทอดขนมที่ไหนที่วัดเนี่ย
ทอดบ้านเขาว่ามึงจะกินอะไรกันล่ะไข่เหี้ยไข่แห่
จะทำไข่ปลาไม่ทันหรอก
บ้านมันน่ะบ้านเขา
เขาทอดอยู่บ้านเขาเราไม่เห็นเขา
เห็นมันมืด
ล้างหมด
เดี๋ยวด่าจะผ่ายไม่แพ้บ้านกู
นี่นึกว่ามาอยู่นี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขายังไม่เสร็จ
เดี๋ยวก็เดินไปได้แค่
ยุงน่ะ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 เยอะแยะยุงอ่ะโน่นไปดูตรงโน้นใจ
โน่นมะนาวแบ่งกัน
ไปสิไปไป
ใจ
ใครล่ะ
บ้านอาทิตย์
เอาไป
เขายังทอดปลาทูอยู่
ไปเยี่ยมก่อนหน่อย
แล้วก็บ้านเขา
พี่ปณีพี่ปณีเห็นแล้วมั้ง
รู้ว่ามานี่
อะไร
ฮะ
อะไร
พี่ปณีถามหา ว่าคุณพี่ยังมาหรือยังอ่ะ
แล้วน่ะ
เนี่ย
เป
ทำไมร่ำจังเนี่ยร่ำจัง
นอนเลยจะง่วงนอน
ยายบอกมึงเดินไปดูเขามั่งสิ
ฮะ
เทมา
เขาทำอะไรมั่ง
อะไรนะ
เทมาเลยก็ไปก็ให้เขาแจกให้หมดเลยไอ้ดูใครก็
เฮ้ย คนนี้หนูไม่แน่ใจเพราะว่าไม่ได้ส่งเสียง
ที่ให้ข้าวร้อยไป
เออนะเต็มเต็มเลย
นึกว่ามีมีถุงเดียว
มีข้าวแล้วก็ให้
ส่งเสียงหน่อยสิคะ
อะไรไปซื้อมาไง
พี่แอนพี่แอนคือใครวะใช่ป่ะ
เออไปซื้อมาทำไมล่ะ
คนไหนคนไหนพี่แอน
ใช่เปล่า
อันไหน
เสียตุ้งเสีย
พี่พี่แอนอะ
นี่มันมือคนเดียวกันปะเนี่ย
ใช่
พี่ปอ
ใครไปซื้อมาอีก
เสียเงินมะนาว
ขึ้นรถเลย
ไปเอาวันละสิบ
ไม่ได้เจอกันนานเลยจำไม่ได้ไง
มา
ใช่เปล่า
ไม่รู้สิใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหมล่ะใช่แน่นอน
พี่ปอเขาเปลี่ยนแล้ว ไปพูดถึงเขาเขาเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนคนแล้ว
จริงๆอะเอาเหรอรอเล่นมั้ง
เรื่องจริง
เอาเหรอเออ
ไปยัง
เลิกไปแล้วคนนั้นอ่ะ
นวดให้พี่ปอเดี๋ยวปอให้ยี่สิบ
ถ้าถ้าถ้าเป็นเรื่องจริงแล้วทำไมรู้จักหนูล่ะ
อ่ะ
อ่า หลอกหนูไม่ได้แล้ว สบายดีเหรอพี่
สบายดีจ้า
คิดถึงพี่จังแต่ไม่รู้จะติดต่อยังไง
TikTok ไงมีป่ะ TikTok อ่ะ
มี TikTok เล่นอยู่
กูก็อยู่บ้านกูก็เล่นนี่แหละ
TikTok ดู TikTok เขาไม่ได้เรียกเล่นเขาเรียกดู
เออดูนี่แหละ ดูจนไม่อยากจะดูแล้ว
มันก็ซ้ำซ้ำวนไป
วนมาวนไปวนมา
ข้ามอ้อนมี
ไม่ละ
พี่ปอ
ข้ามอ้อนมันออกดอกมันก็ร่วงหมดไม่มีฟักแบบ
เรียกผักกระเฉดนี่เนี่ย
ในบ่อคนนี้แหละกูเด็ดไว้
แยงเอาไปบ้านยายจิตกันแล้ว
ไหนล่ะขี้เหล็กอ่ะ
ได้โอ้ไม่ได้แล้วไม่ได้
เฮียกินหมด
เฮ้ยถ้าหม้อก็เท่านี้พอแกงได้
ก็รอจะไปแกงกิน
และให้โทร
เออน่าของกู
โทรอะไรแล้วก็มันไม่มียอดเพียลง
ต้นกูนั่น
รองเขาบอกว่าป้านี้เขาต้มให้เรียบร้อยแล้ว
ต้นเหี้ยอะไรล่ะไม่ได้ที่ไหนหรอกไอ้นานกิน
ร้อน
เพลียกินหมด
เปิดทอกบัก อาดิโอลา สี่พัน ปุ่มหยุดบันทึกชั่วคราวกด
พี่ไซ หนูทักไปแล้วนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เห็น เห็นแล้วใช่ป่ะ กินข้าวเยอะ
ไม่ถามพี่ใจพี่ใจหายอกหักยัง
ฮะ อะไรนะ
อ้อม อ้อม
ๆอะไร
ไม่ถาม
ฮะ
ไม่ถามพี่ใจ
ข้าวกินน้อย
ไม่ถามพี่ใจหายอกหักยัง
<laughs> ยังไม่ถาม
ว่าจะจุดพายุมา
ๆข้าวมันจะยุ่งจะทำไงอ่ะ
ก็ดึง ง่าย
เบื่อกินกินแล้วมันอันนี้
ติดควัน
ควัน
ชอบห้องชอบมันติดควัน
ไอ้ปอร้อนไม่มี เดี๋ยวจุด
ได้แล้วพี่แอน
ร่องรอย
แอน
เอาแล้ว
ใคร
จิต ข้ากูจะหักเมื่อวาน
เอาใจก็ใส่มือ
พี่พี่ปอพี่ปอพี่ปอผม
สามโล
ไม่เอาอีกแล้วเหรอ
ยาวพี่แอนผมสั้น
ไม่เอาเฮ้ยกูไปเอาแกงมาให้ช่วยห่อหน่อย เดี๋ยวห่อสุดท้ายเนี่ย เลือกไปตองหมด กูเก็บไปเศษม้วนนะ
มากินด้วยกันเร็ว
รอไปถ่าย
กินแล้ว กูลาดกูกินข้าวเช้าแล้วกูสาย
นี่มันข้าวกลางวัน
นี่ข้าวกลางวัน
ยังไม่เกินไม่หิว
เอาจุดล่ะ
เฮ้ยเอาเอาประตู ด้านช้างไว้ไหนอะ
แล้วรถมาทำไมอ่ะ
ดูด้านช้างก็สามสิบตัวเดียวนะ
ในจุดล่ะ
นี่นะหน่อไม้เนี่ย
กินกันหมดแล้วอีก
กูได้เวลา
เขารอเราไม่ไหว
กินข้าวกลางวันเช้าอันเนี้ยที่รอมึงเนี่ย
ก็นี่ข้าวกลางวัน
กินเลยไม่ทดให้ใคร
แม่ให้ไปกินข้าวกลางวันมั้ง
เต็มที่เต็มที่
เออกินพร้อมกันคำต้องคำ
เขาบอกอย่าจิตติดกินข้าวนี่เอาข้าวไปด้วยเลยติดกูไม่ได้หุงข้าว
คำ
อย่างงี้ประจำเมื่อวานบอกกูไม่เอาแล้วเอาแกงให้หน่อย
ช้อนหน่อยช้อนหน่อย
นี่ช่วยห่อหน่อยกันเดียวไอ้นี่ไม่ทอดเดี๋ยวสองกระทะหมด
เอาไปช้อนมาให้คนดิ
แกนี่พูดจาด่าก็ว่าด่า
ข้าวทำไมแกงสองแกงเลยล่ะ
ช้อนกินมือนั่นเลย
นู้นจุดกับแกงไอ้นี่ดูกินมามาลุ่งเสีย
แล้วนี่แกงอะไร
แกงหมู
แกงหมู นี่แกงไก่บ้าน
อืม
เฮ้ยไม่หุงข้าวแล้วหลานเขากินอะไร
น่า
เออสองแกงอ่ะ
แบบนี้
ยายจิตไม่หุงข้าวแล้วหลานเขากินอะไร
บ้านกินบ้านนี้กินได้เหรอ
เขาไม่กินหมูท้องเขาเอามาใส่
มียา
ดูช้อนมาให้ยายจุกไม่มือเหรอ
ก็เขาหาช้อนเมื่อกี้
โอ
ก็ไม่มีนี่ว่า
้
ก็ไปเอาช้าไปหน่อย
มีไหม
อืม
กินไม่มีระยะดีหรอก
นั่นน่ะยายแจ๋วเลยงั้นน่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
มือมือก่อนๆไง
แน่คนกิน
อืม
ใช้ห้องโยโดน
คนมาต้น
กูหุงข้าวอยู่เราโอนไม่พอ
เฮ้ยยายแอน ยายใจเขาไม่แกงฟักทองเลยอ่ะ
ก็ดีแล้ว
แล้วมันว่ากู
เพราะเขา ก็เขาว่ามึงมึงไม่กิน
มึงบอกทองเขาทำขนมกูก็อยากแกงมาทอง
ยายแอนมัน
แอนมันไม่กิน
มึงว่ากูเปลี่ยนที่ย่างเลยเนี่ยแอนพวกโซมบุ้ง ขี้เกียจลงห้าแน่กูเมื่อยข้า
นั่นก็ขบอแกงแล้วน่ะในจะ
ถ้าไหวกูเด็ดให้พวกมึง
เออ
แบ่งกันไป เจ็ดอ่อน
ไอโอบอกว่ายายใจทำกับข้าวดีขี้คล่องท้องไม่ผูกหลายวัน
ใคร
ไอโอ
ไอโอไอโอ
เฮ้ยหมายความว่าไงวะ
มึงพูดจามันดีไอโอไอเด็กบ้า
มีความ ท้องไม่ผูกนี่แสดงว่าท้องเสีย
เออทำกับข้าวดี ท้องไม่ผูก
ขี้ไม่พูดเดี๋ยวลาอึ้งออกให้มาห้าร้อย ลามีไม่มา อึ้งอ่ะ
อึ้งออกร้องที่บ้านแล้ว
ออกตอนไหนวะ
ก็บอกยังไม่ออกยังไม่ออกยังมาอึ้งออกอะไร
อืม รุ่นล่างนี่แต่ไม่ออกไม่เยอะว่ะมันเป็นไรก็ไม่รู้
คิดจะบอกว่าโอ้ย
ไหนประตูด้านช้างอ่ะ
ตัวนิดๆนึง
นู่น
โดนหักไปแล้วใช่ไหม
โดนหักไปแล้ว
โดนอุ้มไปแล้ว
เนี่ย
เออ
แล้วนี่อ่ะ
นี่ประตูโอมา
จะดูจูน กูก็เลือกประตวงเลยกูไว้ใช้นี่กูลงทุนประตวงกล้ากูตัวเอาตัวเดียวให้กินแม่งงั้นน่ะยากที่หาย
นี่กางเกง นี่กางเกงพี่ปุ๊ก เกงอ่ะ
กูก็ว่ามึงเม่นทราบไหมปากกาเจตนายาย
ไม่เหม็น
อีรุ่นอีเฮียล่องมันทำอะไรเม่นไม่รู้มันโทษปากกาเชตกูเม่นทราบ แน่
ประเทศเฮียอะไรไม่ทราบชิบหาย
กูเกิดมากูยังไม่ได้ยิน อีหยุดเฮียอะไร
ข้าก็เพิ่งจะ
เด็ดไปให้ว่างดี
กูเกิดมาก็สิบกว่าเพิ่งได้ยินเลยเนี่ย
บอกกินดิบไม่ กินดิบไม่เป็นซะ เนี่ยผัดกะเพราแก้มโคตรอร่อย
กินดิบมันจะไม่ไม่พูด
กูลุยไม่หมดเองเนี่ย ไม่ยังไรโลกไม่มา กูก็ไม่แวะบ้านยายกันแล้วพวกมึง
ระวังให้มัน กินกันไป
บอกมาเลย เลือดมางั้นแหละ
อืม
อีดอน
อร่อยไหมพี่ไซ
พี่สายอร่อยไหม
อืม
ก็ยายเขาบอกอยากมาตั้งนานแล้วเขาบอกเดี๋ยวว่างค่อยไปพร้อมกันไปด้วยกัน
ผมไม่รอนมงหน่อไม้เลยอียายมันโทรบอก
ก็รอแล้วรอแล้วรอก็ต้องมาอีกเดือนไหนเดือนห้าเดือนสิบไปอีก
เดี๋ยวทางไม้ก็มาใหม่
เฮ้ยเดือนหน้านู่นอีกสองเดือน
ไม่ได้ แหม มึงก็สบายไหมหั่นไปพร้อมไหมกู
ก็มาใหม่อ่ะ
ก็มาใหม่อีกนาน
กูก็ไม่ได้เลยที่เก้า
ต้องเดือน ชาตินู้น
ได้แค่นี้ มองก็ไปห้ามาทีละนิดละหน่อย
ทำงานง่ายมองมอง
มองงานเหรอ มันก็ไอ้ตานีเหรอ
งานหักยา
ฮะ
หักยาก็แก้โท
เฮ้ย
อืม
อันนี้แกงบ้านเดียวกันปะ
คนละบ้าน
เนี่ย
นี่แกงไก่
นี่แกงจูด
นู่นแกงหมู
นะ
เออนี่แกงปู
นี่แกงใจ
อืมก็ว่าแล้วทำไมเขาไม่แกงพร้อมกันเลยวะถ้าแกงเดียวบ้านเดียวกัน แกงเหมือนกัน
ชวน
แกงไปทำบุญ
นี่เขาแกง
ไปทำบุญมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
เอาไว้พวกเรากิน
เฮ้ยมันไม่ดอกว่ะดอกแขมันติดโคย
ไม่ดกอะสิ
เมื่อวานกูต้อย
ไหนไหนแกบอกดอกแค
บ้านหนูดึก
แกงแกทอดดอกแคนะ
เนี่ย
ทอดนั่นไง
นี่บ้าน
โอ้ดอกแคทอด
นี่ไง
ทอดมานะ ก็ทอดแป้งนี้ก็ทอดไปเลย
แกง ห้า
กะเพรา
ทำไมทอด
บ้านหนูดกจังไปเก็บเลย
มัน ทอดตรงนี้ลวก
โอ้ยบ้านใกล้บึ้งก็ทอดไปดูที่
อ้าวพอ
ทำปลาร้าพอ
บานเลยดอกแคอะ เครียดร่นไปละ
เฮ้ยแกทำอะไรเนี่ยแกปอกเปลือกมันออกนะ
กูร่นไปเบื่อ
อืมกูไม่ชอบ
ไข่งั้นนะอะไร
กูไม่ชอบกิน
ปอกแป้งออก
อืม
ทีนี้มันรู้คนมันไทยๆไงชอบกินต้ม
อืม บ้านอืมบ้าน งานศพบ้านเยเพียดกูยังไม่กินเลยไอ้พวกทอดทอดกูไม่ชอบกิน
ทีหน้ากูจะต้มไว้
ผัดดีกว่าผัดผัด
อืม
ต้มมั่งทอดมั่งเขาว่าอย่างนี้
อร่อย
ทอดแล้วก็ทอดแม่งเลย
หวาน
พอถึงดอนแล้วกูซุยเลยอะทีแรกไม่ทอดหรอก ก็ว่านึกว่าไม่บอกไม่เลยไปนู่น
มันกินอร่อยนะ
อ๋อมันอ้วน
อืม
ไป
ลูกค้ามึงมาอีกแล้ว
ท้อง
อะไรมาเยอะ ไม่รบกวนเลย
เออน้องว่าไง
ไอ้สิทธิ์ไม่มาเลยอ่ะ
โอเคจะให้คนอื่นรับนะให้น้องรับนะ
พี่กวางงีก็ไม่มาเห็นข่าวข่าวว่าพี่รุนมาอย่าง
โอเค ร้อยสาม
ขายท่าม
ขาประจำ
พี่กวางงี
ตนีมันไม่เที่ยงโทรไปดิบอกมาแล้ว เจ็ดพักสองกก
อ้าวมันก็ไม่เป็นไรมันก็ไหลไป
เอาสิทธิ์ไม่มานี่หลายสายมึงให้มันไปฮะ
ก็ต้องไปหาเขาไง
โอ้โหไอ้สิทธิ์มันไม่ถือหรอก
ไข่ให้เขา
เปิดทอกบัก
เดี๋ยว
ให้มันมา
สิบเอ็ดหน้าต่าง
ไปซอยซอยสามอะไปส่งให้น้องหน่อย
สามสิบเอ็ด
จะต้องถืออะไร
โอเค
ไม่ห้าทุกบ้านเลยนะ
ไอเดียลา Audio Live Record กลับ
ว่างที่บ้าน
บันทึกปุ่มหน้าต่าง
เอาที่เดียวจบเลยแล้วก็เลยไป
หยุดชั่วคราว
ค่ะเพื่อนๆค่ะก็ตอนนี้ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะที่ให้ได้ฟังกันนะคะก็ อาจจะนะคะเป็นบางส่วนเนาะนะคะตอนนี้ก็ญาติๆก็ได้เดินทางกลับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อตอน สิบสี่นาฬิกานั่นเองค่ะนะคะ อ่ะก็ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะโชคดีนะคะแล้วก็มีความสุขนะคะขอบคุณมากๆเลยที่ฟังบรรยากาศนะคะ เอ่อที่ดิฉันนำมาฝากเพื่อนๆทุกท่านนะคะนานๆอาจจะทำคลิปนะคะลงคลิปขึ้น YouTube สักครั้งหนึ่งเพราะว่าไม่ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันเนาะ นะคะอย่าลืมนะคะนี่เป็นวิดีโอเสียงนะคะไม่ใช่ภาพนะคะถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เอาละค่ะก็เดี๋ยวช่วงนี้นะคะก็คงจะต้องถึงเวลาที่จะต้องลากันไปแล้วนะคะพบกันใหม่นะคะในโอกาสหน้าค่ะถ้าหากว่ามีคลิปอะไรที่จะมานำมาเสนอเดี๋ยวจะมาแนะมามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ฟังกันนะคะ เอาละค่ะตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับการทำคลิปในวันนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดกริ่งการแจ้งเตือนให้กับช่องของของเราด้วยนะคะสุนิสา Channel นะคะเอาค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้โชคดีนะคะ อย่าลืมนะเย็นนี้ก็นะคะวันนี้ก็เป็นวันวิสาขะวันอาสาฬหบูชานะคะพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเข้าพรรษานะคะสำหรับใครที่ไปทำบุญมาเมื่อช่วงเช้าก็ขอให้ ก็ขออนุโมทนาสาธุสาธุสาธุด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็ ช่วงนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ